คือจริงๆแล้วผมอยากให้มีนะฮะอยากให้มีแค่จุดที่เป็นเชิงสัญลักษณ์เอาไว้ถ่ายรูปแล้วก็ไปรวบรวมเอาอิฐเก่าโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่ยังมีอยู่จำนวนมากนะครับเอามาก่อรวมกันทำส่วนอิฐเหล่านี้เป็นอิฐใหม่ทั้งสิ้นนะครับเป็นอิฐที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ใช้ ลักษณะของประวัติศาสตร์ศิลปะนะครับมาทำก็ต้องบอกว่าสิ้นเปลืองงบประมาณมากไปจริงๆครับแล้วก็ก่อเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนน้อยมาก มองในเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องงบประมาณของรัฐเนี่ยนะครับคิดว่าเงินส่วนนี้เนี่ยเป็นเงินที่จำนวนมหาศาลสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจังหวัดสุพรรณบุรีกำแพงเมืองเหล่านี้เนี่ยที่ถูกสร้างเนี่ยนะครับถ้าแปลเปลี่ยนนะครับเอามาสร้างพัฒนาระบบแหล่งน้ำพัฒนาระบบ พัฒนาสาธารณูปโภคให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดประโยชน์ได้มากกว่านี้อีกมากมายแล้วก็ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้คัดค้านถึงขนาดว่าจะต้องหัวชนฝานะครับแต่ว่าเราคิดว่ากรมศิลปากรควรจะหันกลับมากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ร่วมกันให้ได้เพราะพี่น้องประชาชนมากกว่าหลายร้อยครัวเรือนนะครับที่อาศัยพื้นที่ของกรมศิลปากรอยู่ในนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ใจกลางเมืองสุพรรณบุรีมูลค่าของที่ดินนะครับทรัพย์สินตรงนี้หลายพันล้านบาทนะครับสำหรับมูลค่าทรัพย์สินเหล่านี้แต่ถ้าเกิดว่าเราให้ชุมชนและกรมศิลปากรความเป็นเมืองมาอยู่ร่วมกันได้เนี่ยมันจะทำให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเพราะว่ากำแพงเมืองเหล่านี้ผมเห็นว่าที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็เป็นอิฐใหม่นะครับไม่ใช่อิฐเก่าดังนั้นแล้วศึกพม่าก็ไม่มีแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะไปรบป้องกันศึกพม่าที่ไหนนะครับศึกฝั่งมอญหงสาวดีก็คงไม่มีแล้วทุกวันนี้เราทำสงครามกับเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อยากจะฝากให้กรมศิลปากรเนี่ยได้พิจารณาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพระราชบัญญัติโบราณสถาน 2504 นะครับในมาตรา 10 เนี่ยเป็นอำนาจของอธิบดีกรมศิลปากรในเรื่องของดุลพินิจในเรื่องของคำสั่งในการออกคำสั่งขออนุญาตให้อนุญาตต่างๆนะครับท่านกลับมาอยู่ร่วมให้ด้วยความเมตตานะครับผมขอวิงวอนดีกว่าครับว่าให้ท่านกลับมาเพื่อให้ชุมชนชาวบ้านประชาชนอยู่ร่วมกันเกิดประโยชน์เศรษฐกิจสังคมแล้วก็ทำให้ ดีขึ้นส่วนโครงการเหล่านี้มันบดบังทัศนียภาพนะครับความเป็นชุมชนเมืองของสุพรรณบุรีในปัจจุบันด้วยนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณท่านมองว่าเอ๊ะมันขัดหูขัดตาท่านเพราะว่ามันใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลมากจริงๆกิโลหนึ่งหลายสิบล้านบาทนะครับซึ่งมันจะสูงกว่าการลาดยางถนนลาดยางซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยชาวสุพรรณจำนวนมากก็ถามว่าเอ๊ะจะเลือกลาดยางหรือจะเลือกกำแพงเมืองกันใช่ไหมกำแพงเมืองนี้ก็ไม่ได้สูงอะไรบดบังทัศนียภาพก็ต้องยอมรับครับว่ากรมศิลปากรนั้นก็ทำตามในรูปแบบของการเป็นจิตวิญญาณของนักอนุรักษ์อย่างแท้จริงแต่ว่าท่านวางตำรานะครับท่านวาง ทุกอย่างลงดีกว่าแล้วก็เพื่อกลับมาหันหน้ามาคุยกับประชาชนให้ชาวบ้านอยู่ร่วมกันได้นะครับส่วนเรื่องของกำแพงเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนานนะครับถูกทลายลงในจำนวนมากในสมัยพระมหาจักรพรรดินะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาเพราะว่าความเป็นนครรัฐนะครับเป็นเดิมทีเป็นนครรัฐเป็นรัฐเล็กๆที่รวมตัวกันมันไม่มีความเป็นชาติความเป็นชาติเกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ที่ผ่านมา